สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาวิ่งโหมดใหม่นะครับ โหมดวิ่ง Go Stop เนาะ นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนคู่ผสมได้เนาะก็คือเปลี่ยนคุกกี้ได้ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้ เปลี่ยนสมบัติได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในเกมว่ามันเป็นรูปแบบการเล่นยังไงนะครับ ตอนนี้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเข้าเกมมาเนี่ย มันก็จะมีภารกิจ mission ให้เราทำนะครับ ก็มีระดับบอกด้วยเนาะว่าฝั่งนี้ง่ายฝั่งนู้นยากนะครับ ผมเลือกเป็นเยลลี่หมีมานะครับก็ ปกติเนาะ normal นะครับ ก็วิ่งวิ่งไปครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำภารกิจอันแรกเสร็จจะมีอะไรต่อนะครับ ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็พยายามเก็บ มันก็จะโผล่ quest มาอีกนะครับเราก็เลือก easy ไว้เลยนะครับ เราก็พยายามเลือกนะครับ ต้องรีบเลือกด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนๆเลือกไม่ทันเนี่ย ตัวเกมมันจะเลือกให้นะครับ ประมาณนี้เนาะ วิธีการเล่นประมาณนี้ครับ อันนี้ผมกำลังคิดอยู่นะ มันมีเวลาจับ ทีนี้เนี่ยผมไม่ได้เลือกครับ ตัวเกมเลือก stop ให้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้วิธีการเล่น พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยว เราไปเล่นกันอีกเกมนะครับ เริ่มเกมที่2แล้วนะครับ เกมนี้ผมจะเล่นให้ยาวกว่าเดิมนะครับ รอบที่แล้วคิดเยอะเกินเนาะ รอบนี้จะรีบเลือกเลยครับ รอบแรกผมเลือกเป็นเยลลี่ทั้งหมดนะครับ ก็เหมาะสมกับตัวนี้พอดีเนาะ ก็เก็บไปครับ พอได้เราก็เลือก easy ไว้ก่อนนะครับ คติผมเนาะ ไม่ทำอันยาก ทำอันง่ายพออะไรง่ายๆเราจะทำ นี่ครับ เราไม่ stop ครับ เราไปต่อ ถ้าเพื่อนๆไปต่อแล้วทำไม่สำเร็จนะ เหรียญจะหายหมดเลยครับ ฉะนั้นเนี่ย ตอนที่คิดว่ามันไม่น่าจะทันหรือมันทำยากเกินเนี่ย ให้ stop เลยนะครับ จะได้ไม่เสีย เหรียญเนาะ แต่ถ้าใครอยากท้าทายก็ได้เหมือนกันนะครับ เก็บหมีลุงครับ ก็ไม่ยากเนาะ แต่ หมีลุงมีน้อยเหลือเกินนะครับ นี่ครับ ครบแล้วเราเลือกสไลด์ นะครับ เพราะว่า นี่ครับ มัน hard ก็จริงแต่เรารู้สึกว่าเราสไลด์ได้ มั่นใจมากครับ นี่สไลด์ไปเลยครับ ไม่เก็บครับ เยลลี่ใดๆ เราจะสไลด์อย่างเดียวครับ นี่ครับ ก็สไลด์ไปครับเหลือ3วิ2วิ เสร็จเรา เลือกต่อครับเราไม่หยุดนะครับ ไปต่อครับ ทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ ก็แอบยากเนาะเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวทำลายนะครับก็ต้องพึ่งตัวใหญ่ นะครับ ก็เลย3อันก็ยากอยู่นะ นี่ครับตัวใหญ่มาแล้ว โอ้โหทำลายไม่ทันอีกนะครับตัวใหญ่มาอีกรอบนะครับ ก็ เราเลือก easy ครับตอนแรกจะเลือกหมีแต่รู้สึกว่ามันยากเกินไปหรือเปล่า เลยเลือก easy ครับแต่หมีน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่าเพื่อนๆเพราะเยลลี่ปกติดูครับ กว่าจะเก็บครบเนาะ พอครบแล้วเราเลือกอีกครับเยลลี่หมียักษ์รอบนี้เยลลี่หมียักษ์ครับ แล้วไม่มีเลยนะ ไม่โผล่มาเลยครับ ไหนล่ะหมียักษ์ โหมันจะเสร็จไหมเนี่ย กลัวเลือดจะหมดก่อนนะครับ หมียักษ์ยังไม่เห็นเลยเพื่อนๆ ทำไงดี โหแล้ว นี่ครับโผล่มาแล้วอุ่นใจหน่อยหนึ่ง เอาอะไรดีครับเอาหมียักษ์ต่อนะครับ เพราะว่า อีกอันมันหาเกินนะครับ แล้วหมียักษ์หายไปอีกแล้วเพื่อนๆมันไม่มีอีกแล้วอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่มีให้ stop อีกเลือดจะหมดด้วยนะครับเอาสไลด์ก่อน อย่างน้อยเราก็สไลด์ได้ครับนี่ครับสไลด์ไปเลยครับรัวๆครับ ก็ stop นะครับรู้สึกว่าเลือดแค่นี้ทำอะไรไม่น่าจะทันแล้วเนาะ ก็วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ของรางวัลกันดีกว่าว่าเล่นแล้วได้อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะนะครับ นี่ครับ ก็ได้ดาวอัญมณีเนาะประมาณนี้นะครับ